ใหญ่มาก นี่ โอ้ สองต้น สองต้น ต้นเก่าแก่นะครับ อร่อยหวาน ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มาก ไวท์อิสราเอล เป็นต้นที่เก่าแก่นะครับ นี่ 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 ไวท์ ต้นมะเดื่อ ปลูกตามป่านะครับ ชายป่า หวาน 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 หวานเกิน มะเดื่อต้นยักษ์ หวานน้องน้ำผึ้ง ต้นใหญ่มาก สูงประมาณ 5 เมตรนะครับ ต้นนี้ ความกว้างของต้นก็ประมาณ 8 เมตรได้ครับ 8 เมตร 9 เมตรนะครับ 8 เมตร สูง 5 เมตรนะครับ ต้นใหญ่มาก ไวท์อิสราเอล ต้นนี้น่าจะ 30 ปีแล้ว